Welcome back to my YouTube channel วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่หลายคนรอคอยกันมานาน และถือว่าเป็นจุดสูงสุดของเทคโนโลยีการพับหน้าจอในยุคนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Fold 8 สมาร์ทโฟนแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่ Samsung ตั้งใจพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ ความทนทานและประสบการณ์การใช้งานที่ล้ำหน้าที่สุด สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือดีไซน์ Galaxy Z Fold 8 ถูกออกแบบให้บางลงและเบากว่ารุ่นก่อนมาก วัสดุที่ใช้คือ Armor Aluminum รุ่นใหม่ที่แข็งแรงยิ่งขึ้น และกระจก Ultra Thin Glass Generation ล่าสุดที่สามารถพับได้เนียนตา แทบจะมองไม่เห็นรอยพับเมื่อกางออกมา หน้าจอหลักขนาด เจ็ดจุดเก้า นิ้วแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ความละเอียด คิว เอช ดี บวก Refresh Rate หนึ่งถึงสองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับตามการใช้งานได้อัตโนมัติทำให้ทั้งการเล่นเกมการดูหนังหรือการทำงานเอกสารเป็นไปอย่างลื่นไหลสุดๆ ส่วนหน้าจอด้านนอกก็ใหญ่ขึ้นที่ หกจุดห้า นิ้วใช้งานเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปได้สบาย ในด้านประสิทธิภาพ Galaxy Z Fold 8 ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen ห้า for Galaxy ที่ Samsung ปรับแต่งเป็นพิเศษเพื่อความแรงและการจัดการพลังงานที่ดีกว่าเดิม ทำงานร่วมกับแรม สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ทำให้การทำงานหลายหน้าจอพร้อมกันเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเปิด สาม แอปพร้อมกันในหน้าจอหลักหรือใช้ฟีเจอร์ Multi Window ก็ทำได้อย่างไร้สะดุด กล้องก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมาก รุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียดสูงสุด สองร้อย เอ็ม พี พร้อมระบบ โอ ไอ เอส และ เอ ไอ Image Processing ที่ช่วยให้ถ่ายภาพกลางคืนสว่าง คมชัดและสีสันสมจริงยิ่งขึ้นส่วนกล้องด้านในแบบ Under Display Camera ก็ถูกพัฒนาให้เนียนกว่าเดิมแทบจะมองไม่เห็นเวลาจอแสดงผลเต็มๆ เรื่องแบตเตอรี่ Galaxy Z Fold 8 มาพร้อมความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย สี่สิบห้า วัตต์ ใช้งานได้ตลอดทั้งวันแม้จะใช้งานหนัก อีกทั้งยังรองรับการชาร์จย้อนกลับให้อุปกรณ์อื่น ๆ ได้ด้วย ฟีเจอร์ใหม่ที่หลายคนชื่นชอบคือ Galaxy เอ ไอ ที่ถูกใส่มาเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ การสรุปข้อความอัตโนมัติ หรือการช่วยเขียนโน้ต Galaxy Z Fold 8 ก็ตอบโจทย์สายทำงานและนักเรียนได้อย่างครบถ้วน เมื่อรวมทั้งหมดแล้ว Galaxy Z Fold 8 ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนพับที่สมบูรณ์แบบที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก ทั้งดีไซน์ที่หรูหราทนทานหน้าจอใหญ่ใช้งานสะดวกกล้องระดับโปรและประสิทธิภาพที่ทรงพลังเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือหนึ่งเครื่องที่ทำได้ทุกอย่าง ทั้งทำงานและความบันเทิงในชีวิตประจำวัน แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรกับ Samsung Galaxy Z Fold 8 รุ่นนี้คุ้มค่าที่จะอัปเกรดหรือไม่คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Smartphone ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ